คลิปวิดีโอนี้นะครับแล้วก็จะมาอัปเดตวันออกอากาศแล้วก็พูดถึงตอนพิเศษของซีรีส์เชือกป่านหรือ Between Us The Series ฮัลโหลสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RAINAVENE นะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาอัปเดตซีรีส์วายเรื่องหนึ่งให้กับทุกคนเนี่ยได้ดูกันและเชื่อว่าหลายๆคนนะครับน่าจะรอคอยเรื่องเนี้ยกันมาอย่างยาวนานมากๆหลังจากมีการเปิดตัวไปนะครับเรื่องนี้ก็คืออยู่ในกระแสตลอดนะครับมันก็จะมีช่วงหนึ่งเหมือนกันที่แบบเกิดความสงสัยว่าจะทำต่อไหมหรือว่าความคืบหน้าเนี่ยเป็นยังไงบ้างหลายๆคนน่าจะเดาได้แล้วแหละว่าเป็นเรื่องอะไรนะครับนั่นก็คือเรื่องเชือกป่านหรือ Between Us The Series นั่นเองตอนนี้นะครับเรื่องนี้เนี่ยก็มีการ confirm แล้วนะครับว่าทำต่อนะครับตอนนี้ก็มีการเปิดกล้องไปแล้วเนาะความคืบหน้าต่างๆเนี่ยก็มีการอัปเดตแบบเรื่อยๆนะครับทุกคนซึ่งล่าสุดนะครับตอนนี้ก็จะมีแบบ special ออกมาให้กับทุกคนเนี่ยได้ดูการเฉพาะแบบ Membership นะครับก็คือจะเป็น moment ต่างๆที่แบบเกิดขึ้นเนาะก็มีความน่ารักแล้วก็มีความแบบกุ๊กกิ๊กมากมายแต่ว่าตอนพิเศษนี้นะครับก็จะแยกจากตอนหลักนะครับก็คือจะไม่ได้แบบรวมกันเนาะเราก็จะเห็นความหวานที่แบบเลี่ยนมากๆแบบมากมายนะครับซึ่งแบบเส้นเรื่องหลักก็จะมีความแบบคลุมเครือมีความกลิ่นอายแบบอุ่นๆนะคะก็คือจะมีความดราม่าต่างๆที่แบบเกิดขึ้นอะไรเงี้ยครับ conflict ต่างๆที่เขาอะจะต้องเผชิญอะไรเงี้ยครับมันก็จะมีความแตกต่างกันเนาะแต่ว่าก็จะเป็น moment ต่างๆที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบน่าสนใจแล้วก็น่ารักมากแบบหวือหวามากๆใครที่แบบสมัคร Membership ต่างๆอะไรเงี้ยครับก็คือจะฟินแบบตายสงบศพสีชมพูกันไปเลยนะคะเพราะว่าดีต่อใจมากๆหายคิดถึงพวกเขากันไปได้เลยนั่นเองโดยเรื่องนี้นะครับมีแผนออกอากาศนะครับในปี 2022 เนาะทางแพลตฟอร์ม WeTV นะครับก็คือ Original เนาะทุกคนก็เป็นอะไรที่แบบเป็นแพลตฟอร์มที่ยิ่งใหญ่มากนะครับแล้วก็ปีหน้าเนี่ยรู้สึกว่าซีรีส์วายจะลงแบบ WeTV ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆและเรื่องนี้ก็คือเป็นหนึ่งในนั้นนะครับเป็นอะไรที่แบบดีมากนะครับทุกคนหลังจากที่เรียนแบบศึกษาเรื่องนี้มาแล้วก็อ่านในตัวของนิยายอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเส้นเรื่องมันน่าสนใจมากๆนะครับทุกคนเป็นการพูดถึงความรักที่มีจุดเริ่มต้นที่แบบคลุมเครือนะครับความไม่ชัดเจนต่างๆด้วยลักษณะนิสัยของแต่ละคนที่มีความแตกต่างกันมากๆก็จะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างรุ่นพี่รุ่นน้องนะครับในชมรมว่ายน้ำอะไรเงี้ยครับก็แบบ มีความลุ้นแล้วก็น่าติดตามมากๆว่าเฮ้ยเส้นทางความรักของพวกเขาเนี่ยต่อไปจะเจออะไรบ้างอะไรเงี้ยครับมันก็จะมีทั้งความดราม่านะครับทั้งความกุ๊กกิ๊กต่างๆที่เกิดขึ้นในเรื่องแล้วก็สิ่งต่างๆที่พวกเขาจะต้องเผชิญกันอะไรเงี้ยครับก็เป็นอีกหนึ่งมิติที่แบบน่าสนใจมากนะครับไม่ได้แบบหวานเลี่ยนไปเลยแล้วก็ไม่ได้ดราม่าอะไรไปเลยอะไรเงี้ยครับก็จะเป็นความสนุกแล้วก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องเหมือนกันที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยแบบน่าสนใจมากมายนั่นเองใครที่อยากรู้เรื่องราวของพวกเขาแบบชัดเต็มนะครับเรื่องก็คือทำรีวิวไว้แล้วนะครับแล้วก็พูดถึงเส้นทางความรักของพวกเขาไว้แล้วคลิปวิดีโอนี้อาจจะไม่ได้แบบพูดถึงนะครับเนื่องจากก็แบบเคย พูดถึงไปหลายคลิปแล้วอะไรเงี้ยครับกลัวหลายคนจะแบบเบื่อกันอะไรเงี้ยครับแล้วก็คลิปนี้อาจจะยาวเกินไปนั่นเองหลักๆก็คือจะมาอัปเดตเนาะถึงความคืบหน้าต่างๆนะครับตอนนี้ก็คืออย่างที่บอกไปนะครับวันออกอากาศก็คือเป็นปีหน้าปี 2022 นะครับทางแพลตฟอร์ม WeTV นั่นเอง ก็จะอยู่ในโปรเจกต์ Next Wabi ปี 2022 แล้วก็ปี 2023 จริงๆ แล้วนะครับโปรเจกต์นี้เนี่ยนอกจากเชือกป่านแล้วนะครับก็จะมีหลายเรื่องมากๆที่น่าสนใจ อย่างรุ่นรัก 12%คุณหมอครับผมมารับวิญญาณคนไข้ My Broccoli องศาศูนย์และ VR คือเรารักกัน บอกเลยนะครับว่าแต่ละเรื่องเนี่ยเป็นอะไรที่แบบน่าสนใจมากๆนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยอยากรู้เรื่องไหนที่แบบละเอียดกว่านี้นะครับอยากจะให้เรื่องเนี่ยหยิบมาเล่าแล้วก็แนะนำก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้สำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับหวังว่าทุกคนนะจะชอบคลิปวิดีโอนี้กันครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe เรนด้วยนะครับสำหรับวันนี้เรนก็ไปแล้วนะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับบ๊ายบาย